บริษัทเควซ่าคลินิกเวชกรรม รับออกหน่วยตรวจนอกสถานที่ บริการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 สอบถามเพิ่มเติมโทร 0998609290
ทรมานเหลือเกินอยู่ผมเคย คนนี้เดี๋ยว ลงไปก่อน ทำไมลูก ทำไมลูกหนูไม่กินนะ พ่อนะไป พี่ไปส่งไว้ที่อ่าวแล้ว แม่ว่าแม่เขาอยู่
หืม ผู้หญิงผู้ชาย
เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้ไปพบอาสาสมัครที่สวมใส่ชุด PPE ดูแลเด็กชายวัย 5 เดือน บนรถเข็น อยู่ริมถนนภายในซอยสายหยุด อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงได้เข้าไปสอบถาม ก็ทราบว่าอาสาสมัครที่สวมชุด PPE ดูแลเด็กอยู่ ชื่อนายณรงค์ ชำนินอก ซึ่งเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือรับส่งผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอศรีราชา โดยนายณรงค์ได้เปิดเผยว่าได้ไปรับแม่และเด็กมาตรวจที่โรงพยาบาล เนื่องจากสามีซึ่งเป็นพ่อของเด็กนั้นติดเชื้อไวรัสโควิด-19 และพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง จึงทำให้แม่และเด็กอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง ทางโรงพยาบาลจึงได้นัดแม่เด็กมาตรวจ ส่วนเด็กชายวัย 5 เดือนได้มีการตรวจไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ผลตรวจไม่พบเชื้อ จึงเหลือแต่แม่ของเด็กเพื่อมาตรวจหาเชื้อทางโรงพยาบาลจึงได้นัดมาตรวจ และทำให้อาสาสมัครที่ไปรับแม่และเด็กมา กลัวว่าหากเด็กเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง อาจจะได้รับเชื้อไปด้วย และทางแม่ของเด็กก็มีความเป็นห่วงลูกด้วย จึงได้ขอให้ทางอาสาสมัครช่วยดูแลให้ชั่วคราว ก่อนที่หมอจะตรวจทางแม่เสร็จ นายณรงค์อาสาสมัครที่ไปรับมา จึงรับดูแลเด็กให้ชั่วคราว โดยก่อนที่จะดูแลเด็กเพื่อรอแม่ตรวจนายณรงค์ก็ได้เปลี่ยนชุด PPE ใหม่อีกตัว เพื่อป้องกันไม่ให้มีเชื้อไปติดเด็กได้ ซึ่งหลังจากตรวจเสร็จแล้ว ทางนายณรงค์ก็ได้พาเด็กไปรับแม่ของเด็ก และหนูน้อยวัย 5 เดือน กลับไปที่พัก และกักตัวอยู่ที่บ้านก่อน ซึ่งสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก ให้แก่ผู้ที่ผ่านไปมา เมื่อเจออาสาสมัครที่เปลี่ยนชุด PPE ใหม่ แล้วมาดูแลเลี้ยงเด็กชายวัย 5 เดือน เพื่อรอแม่ตรวจที่โรงพยาบาล และในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ทำให้รู้เลยว่าทุกคนที่สามารถช่วยเหลืออะไรกันได้ ก็ช่วยกันโดยไม่หวังผลและสิ่งตอบแทนใดๆ เพียงแค่ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือต้องการให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้เท่านั้นเอง